วันนี้นะคะ เราจะมาทำสาว ต้นดอกแพงพวยนะคะ เนี่ยเราก็จะตัดออกเลยค่ะ ตัดกิ่งเขาออก แต่เราไม่ได้ทิ้งนะคะ เราก็จะเอามาปักใหม่ค่ะ อย่างต้นนี้แห้งนะคะ เราก็ดึงออกไปเลยค่ะ ต้นแห้งเราดึงออก อันนี้ก็จะเป็นแบบสองกิ่งนะคะ เราสามารถแยกได้นะคะ แยกไปปลูกได้ค่ะ เราก็ตัดมาชำในนี้แหละค่ะ ส่วนกิ่งใหญ่นี่นะคะ เราก็ตัดตรงนี้เลยค่ะ คือกรรไกรวันนี้เอากรรไกรเล็กมานะคะ ที่ตัดตรงนี้ออกเราไม่ทิ้งนะคะ อันนี้ที่เราตัดออกนะคะ อันนี้ที่เราตัดออกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ ตรงนี้เราก็ตัดออกไปนะคะ เราก็จะเอามาดูกันว่าเขาจะแตก เราทำสาวให้เขา เขาจะแตกให้เราหรือไม่นะคะ ก็คือเราทำสาวโดยที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกให้เราค่ะ ก็เป็นวิธีการที่แบบ ทำสาวให้เขาแบบง่ายๆค่ะ ก็โดยการตัดลำต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดอันนี้ตัดอันนี้ตัด เราจะตัดอันนี้ออกอีกหน่อยก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยตัดไปอีกหน่อย แล้วก็มีกิ่งนี้นะคะ แล้วจะมาอัปเดตให้ ทุกคนดูค่ะ คลิปนี้ก็ มาทำสาวให้ ทำสาวดอกแพงต้นดอกแพงพวยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ